มารยาทงามสมนาม Tubkaew สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณระดาอีกแล้วนะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบ นะคะ เด็กๆ งามแบบไทยนะคะ อ่าเด็กๆอยากทราบเรื่องว่างามแบบไทยมีอะไรบ้าง มีมารยาทในการไหว้ นะคะ และการกราบค่ะ มีมารยาทในการฟังและการพูด แล้วก็มีมารยาทในการ ไหว้บุคคลต่างๆด้วยนะคะเด็กๆ แล้วก็การรับส่งของด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มารยาทในการพูดนะคะเด็กๆ เด็กๆควรพูดจาให้ไพเราะ เช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ มารยาทในการฟังนะคะ เช่น เวลาคุณครูเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เด็กๆต้องมีสมาธิในการฟัง ไม่เล่นกับเพื่อนๆ ไม่หยอกล้อกัน ไม่ส่งเสียงดังขณะคุณครูเล่านิทานอยู่นะคะ จะทำให้รบกวนเพื่อนๆด้วยค่ะ มารยาทในการไหว้ เป็นมารยาทไทยที่เป็นการทักทายเวลาพบกัน หรือลาจากกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงความเคารพ เช่น การไหว้ผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และอีกอย่างนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆจะได้เจอกับคุณครูที่หน้าประตูใช่ไหมคะ เด็กๆควรทำอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องทำความเคารพคุณครู ก็คือการไหว้นั่นเองนะคะเด็กๆ มารยาทในการนั่ง เด็กๆ คะ เวลาที่เด็กๆนั่งที่พื้น ควรนั่งพับเพียบ ตัวตรง ไม่พูดคุย หรือไม่หยอกล้อกับเพื่อนๆ หรือว่าเวลาที่เด็กๆมาที่โรงเรียน เด็กๆจะได้นั่งเก้าอี้ใช่ไหมคะ หรือว่าไปนั่งเก้าอี้ที่ต่างๆด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องนั่งตามสบายในลักษณะสำรวม และที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องไม่โยกเก้าอี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆได้รับอันตรายนะคะ มารยาทในการรับส่งของนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆได้รับของจากผู้ใหญ่ เช่น คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือคุณครู เด็กๆควรกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทุกครั้งด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็ได้เป็นเด็กดีมามีมารยาทแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ มารยาทต่างๆกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ เวลาเด็กๆเจอผู้ใหญ่ เช่นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยคือคุณครูนะคะ เด็กๆอย่าลืมกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆมาเจอกับครูลดาในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบ เรื่องงามแบบไทยแล้ว เป็นหน่วยการเรียนของภาคเรียนที่หนึ่ง คือหน่วยการเรียนที่สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เรามาเจอกันคลิปต่อไปคือหน่วยการเรียนต่อไปนะคะ เป็นภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ ไว้มาเจอกับครูลดาใหม่ในคลิปต่อไปในภาคเรียนที่สองนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ